ทั้งหมด สามสิบ โบกี้ แล้วเพื่อนกูอยู่โบกี้ที่สอง ซึ่งมันยาวมาก <laughs>
เนี่ยวันนั้นวันนั้นฉันดูหนึ่งสองหนึ่งสองเฮ้ยทำไมมันไม่ มันไม่พ้นจากโบกี้สองสักทีวะแล้ว
ใกล้แล้วค่ะ ใกล้ความเป็นจริงแล้วค่ะ เดินมาไกลมากพี่น้อง
เดี๋ยวเราละลายหมดแล้วเนี่ย
นู่ น ไวน์สองแก้วที่กินไปหมดแล้วค่ะ
ละลายหมดแล้วค่ะ
คิดว่าน่าจะเป็นตู้นี้ สุดสาม
สุสานค่ะยังค่ะอีกตู้นึงค่ะ
โอ้ตายแล้วมึง เฮ้ย กดสิ
แล้วแล้วจะถึงเดี๋ยว
ไปแล้วบ๊ายบายค่ะ
อย่าเพิ่งบายบายกระเป๋าเป้
เอาเหรอเออ ชิบหายแล้วกู
ว่าแล้วต้องลืม บายบายแก
ไปแล้วบ๊ายบาย เจอกันที่โคโมนะคะ
สองอาทิตย์เจอกัน
สามค่ะ เคเจอกันแก ไปแล้วนะ รถไปแล้ว เออบ๊ายบาย